สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เอ๋ยสวัสดีแพลตฟอร์ม Facebook อ่าผมนำผ้า เหตุสองเก้าห้าครับทุกคนรับแจ้งทางวสิบสามนะครับ เป็นอ่าตอนนี้เวลาน่าจะ ยี่สิบสามนาฬิกาเศษๆนะครับยี่สิบสามนาฬิกา ประมาณครับรับแจ้งเบื้องต้นเนาะเป็นบ้านลูกค้าหมู่ที่เจ็ดนะครับเป็นเหตุสองเก้าห้าทำร้ายร่างกาย นะครับตอนนี้กำลัง เทียบรับพี่น้องเอ้ยนะครับผม นี่นะครับผมหนึ่งนาทีมีค่านะครับสำหรับชีวิตคนเนาะ เราสายด่วนคนของประชาชนทำได้ทุกอย่างครับ ครับ โอ้ยโรงพยาบาลโทรมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะ เป็นว่าเดี๋ยวผมต้องตัดไปรับโทรศัพท์ก่อนนะทุกคน นะครับอ้าวมันง้อไผ่ละหันพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งง้อดู โอ้ยปล่อยหลุดมั่งในนี่เหรอ อ่า ปล่อยมาจากไหนนี่ปล่อยมาจากไหนนี่ มา